สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Paerlamind Channel นะคะ การอ่านไพ่เพื่อเยียวยาและพัฒนาตัวเองนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ คำว่ารักตัวเองเนี่ย แล้วยังไงต่อหรอนะคะ ก็จะมีให้เลือกสามกองนะคะ กองที่1หมาผักกาดนะคะ กองที่2หมาเห็ดหอมเนาะ กองที่3แมวหัวหอมนะคะ เลือกกองไหนกันเลือกได้เลยนะคะก็หายใจเข้าออกลึกๆ ทำใจให้สบายๆ ดึงดูดกับน้องตัวไหนมากที่สุด ก็เลือกได้เลยนะคะ กองที่1 กองที่2 กองที่3ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกองที่1กันนะคะ หมาน้อยผักกาดเนาะ มาดูกันดีกว่าว่าตัวคุณในตอนนี้ เป็นยังไงนะคะ มาดูกันก่อนเนาะ สถานการณ์ จิตใจคุณในตอนนี้สภาพจิตใจคุณมันเป็นยังไงเนาะ คนที่เลือกกองที่1คนที่เลือกกองที่1ในตอนนี้ค่ะ คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าแบบกลับมามีความมั่นใจในตัวเอง กลับมาเชื่อมั่น กลับมามั่นคงทางใจ กลับมาดึงความมั่นใจ ดึงการตัดสินใจต่างๆ เข้าสู่ตัวเอง ยึดตัวเองเป็นหลักมากขึ้น คุณอาจจะเริ่มใส่ใจตัวเอง เริ่มดูแล เริ่มรักและใส่ใจในการที่จะทนุถนอมตัวเองมากขึ้น เริ่มที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ใน energy ที่ดีมากๆเลยนะ มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความมั่นคงและหนักแน่นในจุดยืนของตัวเองนะคะ เลือกและทำในสิ่งที่มันเป็นผลดีต่อตัวเองนะคะ ไม่ใช่การทำตามใจนะ การทำตามใจเนี่ยบางครั้งมันอาจจะส่งผลเสียกับเราเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณน่ะเป็นคนที่ทำอะไรโดยคิดถึงว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีกับคุณแล้วนะคะ อันนี้อยู่ใน energy ที่ดีมากเลยนะกองที่1นะคะ แล้วมาดูดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรในตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องการรักตัวเองของคุณ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ ไพ่อยากจะแนะนำว่า บางทีอ่ะก็ไม่ต้องกดดันตัวเองมากนักหรอก ใจดีกับตัวเองบ้างก็ได้ เข้าอกเข้าใจตัวเองบ้างนะคะ บางทีไม่ต้องแบบเข้มงวดกับตัวเองมากมายนะคะ อยากให้แบบว่าบางครั้งเราอาจจะมีการที่คิดว่าแบบรู้งี้ไม่น่าทำอย่างนี้เลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบทำไมตอนนั้นฉันโง่จังเลยนะ ทำไมฉันถึงทำแบบนั้น เขาอยากให้เราอ่ะเข้าอกเข้าใจกับตัวเองต่างๆในอดีต ทุกๆครั้งที่ทำพลาดไปว่าในตอนนั้นเราตัดสินใจ ดีที่สุดเท่าที่เราที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งจะทำได้นะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่า ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องกลับมาค้นหาคำตอบให้กับใจตัวเอง กลับมาในเรื่องของการที่ ค้นหาเสียงลึกๆในใจนะคะ แล้วก็กลับมาทำความเข้าใจของตัวเองอีกครั้งนะคะ โดยที่ไม่ตัดสินเนาะ โดยเปิดใจให้กว้างนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยความรักความเมตตาต่อตัวเอง เขาบอกว่าช่วงนี้ ใจดีกับตัวเองหน่อย หรืออาจจะแบบว่าดูแลตัวเอง โดยให้คิดเสมือนว่าถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ของใครสักคนอะเราจะดูแลเขาคนนั้นยังไง ให้ทำตัวเองแบบนั้นเลยค่ะ เราจะทนุถนอมยังไงนะ ก็ทนุถนอมตัวเองแบบนั้นเลยค่ะ เราจะทนุถนอมลูกเรายังไง เราจะทำยังไงให้ดีที่สุดสำหรับเด็กน้อยคนนี้ เพราะจริงๆแล้วทุกคนน่ะมีเด็กน้อยอยู่ในตัวนะคะ อยากให้เลี้ยงดูและโอบกอดโอบอุ้มเด็กน้อยในตัวคนนี้ให้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนที่เลือกกองนี้อีกคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนที่เลือกกองนี้อีกคะ ไพ่อยากจะบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะคิดถึงการที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หรือแก้ไขสถานการณ์อะไรบางอย่าง นะคะ ให้มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ ในการที่จะสรรสร้างสิ่งเหล่านี้ไปในทิศทางที่ดี เพราะจริงๆแล้วมันเป็นไปได้ค่ะ คุณอยากจะเขียนทิศทางของเรื่องชีวิตต่างๆของคุณไปในทิศทางไหน คุณสามารถเขียนมันไปได้ใหม่ ไม่ว่าใครจะเคยบอกว่าคุณเป็นคนแบบไหน คุณสามารถยกเลิกคำพูดเหล่านั้นที่เขาเคยพูดกับคุณ แล้วเขียนว่าจริงๆแล้ว ชีวิตคุณเป็นแบบไหน และตัวตนคุณเป็นอย่างไร ด้วยตัวของคุณเอง ไม่ต้องให้ใครมากำหนดชีวิตชี้ชะตานะคะ เขาอยากให้เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถกำหนดได้ว่าเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็ยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดคอมเมนต์หรือกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ หมาเห็ดหอมนะคะ โอเค มาดูกันดีกว่า สภาพจิตใจคุณในตอนเนี้ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2 สภาพจิตใจคุณในตอนนี้ ไหนดูกันหน่อยนะคะ สภาพจิตใจของคนที่เลือกกองนี้ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ คุณน่ะอาจจะเริ่มในการที่จะเลือกที่จะปกป้องตัวเอง เริ่มรักษาจิตใจตัวเองให้มันมั่นคงขึ้นนะคะ เหมือนกับคุณเริ่มรักษาสมดุลของจิตใจตัวเองด้วยตัวเองได้มากขึ้น ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่ปล่อยให้ตัวเองไปตามสิ่งยั่วยุต่างๆ หรือสิ่งต่างๆที่มันฉาบฉวยที่มันผ่านเข้ามา คุณอาจจะหมกมุ่นหรือไหลไปตามสิ่งรอบๆตัวได้ง่าย แล้วก็มีความหมกมุ่นกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้คุณกำลังเริ่มที่จะละวางสิ่งเหล่านั้นแล้วหันมาสนใจในเรื่องของความมั่นคงทางใจของตัวเองได้มากขึ้น หนักแน่นกับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกมั่นคงกับตัวเองมากขึ้นเนาะ ตอนนี้คุณกำลังพัฒนาไปสู่ด้านที่แบบคุณรู้สึกว่าแบบ สะดวกสบายกับความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เริ่มรู้สึกว่าฉันพร้อม ฉันมีสิ่งดีๆรอบๆตัว คุณเริ่มที่จะไม่ไขว่หาสิ่งนอกตัว เริ่มที่จะมีความสุขอยู่กับตัวเอง สบายใจในกับการที่ตัวเองเป็นอยู่ หรือสบายเลือกที่จะ หรืออีกในนึงนะคะ คุณอาจจะเลือกที่จะทำในสิ่งที่ ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกมั่นคง มากกว่าการที่จะวิ่งตามสิ่งต่างๆอีกต่อไปนะคะ แล้ว มาดูกันดีกว่าเนาะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนที่เลือกกองนี้บ้างคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนที่เลือกกองที่2คะ ไพ่อยากจะแนะนำว่า ตอนนี้ สิ่งต่างๆที่คุณเริ่มที่จะทำเพื่อตัวเองเนี่ย เริ่มเรียนรู้การรักตัวเอง เริ่มเรียนรู้ที่จะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองเนี่ย มันกำลังจะผลิดอกออกผล แต่เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาสักหน่อย คุณอาจจะไม่สามารถเร่งมันได้ เหมือนต้นไม้อะ มันต้องใช้เวลาเติบโต ใช้เวลาในการผลิดอกออกผล ไม่ได้แบบปลูกเมล็ดปั๊บแล้วออกดอกเลยนะคะ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วสม่ำเสมอเนาะ ไพ่อยากจะบอกว่า ตอนนี้มันอาจจะมีการค้นพบอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น คุณอาจจะค้นพบความมหัศจรรย์ต่างๆรอบๆตัวมากขึ้น มันอาจจะมีสิ่งต่างๆที่ดูแบบเกิดขึ้นโดยบังเอิญแล้วมีความเชื่อมโยงกันอย่างคาดไม่ถึง ดูมีความประหลาดใจเต็มไปด้วยปริศนา เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์นะคะ มันเป็นความลับที่คุณอาจจะ ก้าวไปหรือเริ่มที่จะเรียนรู้สิ่งมหัศจรรย์ต่างๆในชีวิตเนี่ยมันเริ่มเผยเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น สิ่งดีๆอาจจะเริ่มคลี่คลาย สิ่งต่างๆในชีวิตคุณอ่ะมันกำลังเริ่มคลี่คลายไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรคุณคะเกี่ยวกับเรื่องของการรักตัวเองที่คุณควรสนใจนะคะเขาอยากจะบอกว่าให้คุณนะคะ นอกจากที่จะมีความอ่อนโยนให้กับตัวเองแล้ว ก็อยากที่จะให้อ่อนโยนแบ่งปันความอ่อนโยนนี้ให้กับคนรอบข้างนะคะ ให้กับคนที่อยู่รายล้อมให้กับทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนอกจากตัวเอง แต่ก็อย่าลืมว่าจะต้องใจดีกับตัวเองด้วยนะคะทำสิ่งต่างๆด้วยความรักและความปรารถนาดีนะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณน่ะหันกลับมาโฟกัส ตัวของตัวเองเป็นหลัก เพราะก่อนหน้านี้จากไพ่ก่อนหน้านะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่วิ่งไปตามสิ่งต่างๆ ที่มันดึงดูดใจนะคะ ตอนนี้เขาอยากให้คุณน่ะกลับมาอยู่กับตัวเองนิ่งๆ โฟกัสกับตัวเองให้มาก ลองไม่ไปวิ่งตามสิ่งอื่นที่มาดึงดูดความสนใจคุณ ลองอยู่กับตัวเองนะคะ เพื่อทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ไม่ใช่ทำเพื่อวิ่งตามอะไรบางอย่าง เช่น คุณอาจจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากใครบางคน หรือคุณอาจจะเบียดบังตัวเอง หรือละเลยตัวเอง อาจจะไม่ถึงขั้นเบียดบัง แต่อาจจะเป็นการละเลยนะคะ เพื่อที่จะวิ่งตามอะไรบางอย่าง ที่จริงๆแล้ว มันไม่ได้มีอยู่จริงตั้งแต่ต้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะสิ่งต่างๆอะค่ะ เราเท่านั้นเนาะที่เป็นคนกำหนด เหมือนกับ ต่อให้ใครชมคุณยังไงอะแต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอ มันคำชมเหล่านั้นน่ะ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับคุณเนาะ มันอาจจะทำให้คนรู้สึกดีแค่ชั่วคราว แต่ผลสุดท้ายพอกลับมาอยู่คนเดียว คุณก็อาจจะรู้สึกว่า คุณก็ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่อยากจะแนะนำว่าให้กลับมาโฟกัสการอยู่กับตัวเอง ทำใจตัวเองให้มั่นคงและเป็นสุขกับความสงบที่อยู่ในใจ อย่าวิ่งตามสิ่งต่างๆมากจนเกินไปนะคะ อย่าไปลุ่มหลงหรืออยากที่จะแบบทำตาม เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับทำไปตามความคิดที่มันอัตโนมัตินะคะ เหมือนเราถูกโปรแกรมมายังไงเราก็ทำไปตามนั้น ถูกโปรแกรมมาว่าทำแบบเนี้ยแล้วฉันจะเป็นที่รัก หรือ ทำแบบเนี้ยฉันถึงจะได้รับการยอมรับ บางทีจริงๆแล้วอะค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดอะมันคือการที่เราเลือกที่จะทำสิ่งที่เรา ทำแล้วมันดีกับตัวเอง ทำแล้วเรารู้ว่ามันจะดีกับเรา มันจะทำให้เราสบายใจ ทำให้เรามีความสุข นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ ชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์ฝากอะไรไว้บ้างก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่3นะคะ คนที่เลือกน้องแมวหัวหอมนะคะ มาดูกันดีกว่านะ ว่าสภาพจิตใจคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สภาพจิตใจคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สภาพจิตใจคุณในตอนนี้เป็นอย่างไร คุณในตอนนี้อาจจะพยายามคิดเรื่องราวต่างๆอย่างเป็นเหตุเป็นผล คิดวิเคราะห์ทุกๆอย่าง นะคะ แล้วก็พอคิดไปคิดมาคุณก็สร้างความลังเลสับสนให้กับตัวเอง มันทำให้คุณไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้มากมายเท่าที่ควร ถามว่าคุณมีความสุขไหม ก็มองว่ามีในระดับหนึ่งนะคะ แต่มันยังมีความย้อนแย้ง มีความสับสนในใจ มีความไม่ชัดเจนในตัวเองบางอย่าง ที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยยังไม่สุขสุด ยังสุขไม่สุดอะค่ะ เหมือนจริงๆแล้วคุณน่ะ จริงๆแล้วมองว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณน่ะ มันสมบูรณ์พูนสุขมากๆเลยนะ แต่ตัวคุณเองมันยังมีใจที่มันย้อนแย้ง มีความคิดที่มันยังไปคนละทางอะค่ะ ทำให้เหมือนกับว่าคุณอาจจะแบบพยายามคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็ยึดติดกับหลักการอะไรบางอย่างมากจนเกินไป มันก็เลยทำให้คุณสุขไม่สุด เพราะคุณยังมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างมาปิดกั้นตัวเองเอาไว้นะคะ แล้วมาดูกันดีกว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรเรื่องการรักตัวเองของคนที่เลือกกองนี้คะ ไพ่อยากจะบอกว่า เขาอยากให้เราอะเอาเงื่อนไขต่างๆ ตรรกะและเหตุผลต่างๆออกไป เพราะว่าอะไรอะหรอ เพราะตรรกะและเหตุผลเหล่านั้นอะมันไม่ใช่ทุกอย่างอะค่ะ อย่างเช่น คนรวย จะต้อง เป็นคนไม่ดีเสมอไปไหม ก็ไม่ใช่ คนรวยที่นิสัยดี เผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้คนก็มีมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่ตายตัวค่ะ เหรียญมีสองด้านเสมอ ไม่มีอะไรที่แบบเสมอไปอ่ะ ไม่มี all or none นะคะ มันมีแต่ ตรงกลางมากหรือน้อย แค่นั้นเอง เขาไม่อยากให้เราเอาเงื่อนไขต่างๆมาปิดกั้นตัวเอง ว่าอย่างเช่น เพราะฉันไม่สวย ฉันถึงไม่มีแฟน จริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะ คนที่ไม่สวย หรือจริงๆแล้วเขาอาจจะสวย แต่เขาไม่คิดว่าเขาสวย เขาก็เลยปิดกั้นโอกาสที่จะมีแฟนของตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะ จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าการที่คุณน่ะจะเปิดรับความเป็นไปได้ต่างๆเหล่านั้นมากแค่ไหน เขาอยากให้คุณน่ะมองว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ เหมือนจำนวนดวงดาวที่มีมากมายมหาศาล จนคุณไม่อาจนับได้อะ มันมี limitless possibility นะ มีความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดอะค่ะ อยู่ที่นั่น เพียงแต่ว่าคุณจะมองสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า เนาะนะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่อยากจะบอกว่ากองนี้จะเน้นในเรื่องของความเป็นไปได้เนาะแล้วก็ ความที่ไม่มีเงื่อนไข เขาอยากให้เรากลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองเชื่อมความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ลองถามลองสำรวจความรู้สึกของตัวเองว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นไปไม่ได้นะคะอยากให้ลองมาทบทวนใช้เวลาสงบนิ่งๆอยู่กับตัวเองแล้ว ในความนิ่งของสภาวะจิตตอนนั้นลองถามตัวเองดูว่าเพราะอะไรเราถึงคิดว่าสิ่งที่เราต้องการ มันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะจริงๆแล้วทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ นะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับการรักตัวเองอีกคะเขาอยากจะบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะมีความฟุ้งๆอะไรบางอย่างเนาะที่แบบ เหมือนอาจจะไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันขณะ สมมุติว่าปัจจุบันเนี้ยมันก็ไม่แย่ไม่สุขมากไม่แย่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณก็อาจจะคิดไปนู่นและว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยจะทำยังไงคุณไม่ enjoy กับปัจจุบันที่มีอยู่ นะคะ ทั้งที่แบบถ้าคุณดื่มด่ำกับช่วงเวลาณปัจจุบันน่ะคุณอาจจะมีความสุขมากกว่านี้แบบสมมุติว่าตอนวันเนี้ยเป็นวันแบบวันดีของคุณน่ะแต่คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันดีขนาดเนี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยมันต้องมีปัญหาแน่ๆมันก็คือการไม่อยู่กับปัจจุบันแล้วเนาะมันก็คือการที่แบบคิดไปก่อนหน้ากลัวไปก่อนหน้าซึ่งถามว่ามันเป็นการรักตัวเองไหม แพรขอบอกว่ามันคือการที่เอาความคิดลบๆมาบั่นทอนใจตัวเองเนาะมันคือการดึงความรู้สึกแย่ๆเข้ามาหาตัวมันคือการที่เราไม่รักตัวเองเนาะ นะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรคนที่เลือกกองนี้อีกคะไพ่อยากจะบอกอะไรคนที่เลือกกองนี้ ไพ่อยากจะบอกว่าบางทีอ่ะคุณก็ต้องเชื่อมั่นหน่อยนะเชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ถ้าไม่ลงมือทำไม่กล้าทำอะไรสักอย่างมัวแต่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันก็จะเป็นไปไม่ได้อยู่อย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อมั่นและกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะทำนะคะบนพื้นฐานของ การที่คุณต้องคิดด้วยนะว่า ปัจจุบันเนี้ยมันเป็นยังไงบนพื้นฐานของการที่ว่า ยึดสภาวะปัจจุบันด้วยอะค่ะไม่ใช่เสี่ยงไปที่โดยไม่สนใจสภาวะปัจจุบันเนาะเสี่ยงได้กล้าได้แต่ต้อง ไม่มากจนเกินไปนะคะต้องอิงกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นอยู่ในปัจจุบันด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์ได้นะคะหรือจะกดกระดิ่งไว้ก็ได้เนาะยินดีที่ได้พบกันค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ